เคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ไม่เคยเป็นคนหลายใจหักไผบ่หักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เทดอกเด้อนะ เสียงเสียงเสียง มาแล้วมาแล้ว พี่น้องมาจะใสคือหลายแท้คือหลายแท้ ห้องได้ซอยกันห้องเลยครับจบแบบเท่ๆ ฟังจากต้นฉบับครับ ไม่มีคู่ชูมือเลยครับ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เหตุดีนำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทับแบบนี้เด้อลาแพงป่าหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่นาลากลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ One two จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่ม แม่นอาจสิกลมหัวใจ สับได้ คนอีสานเสียงดังๆเลยครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับเดี๋ยวความหักแพงครับ โอ้คนโกสมพิสัยเนาะ สารคาม มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นตัว มือเจ้าไป แม่นเจสับใดกันใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจเอ้า จบ เอ้า ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเศร้าลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาสิตุม หัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอาสิกลม หัวใจ สำได้ เสียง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  จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองหักยินดีนำน้อง กับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขน ดีใจ ให้เย็น ให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ เฮ้ สุดยอดครับ คนอีสานจงเจริญ คนอีสานเสียงดังๆ สุดยอดครับน่ารักมากมาย โอ้ ดีใจครับพี่น้องครับจำได้ว่ามารอบนี้นี่สิเป็นรอบที่สามเนาะแต่ว่ามาสองรอบมาเที่ยวติดฝนมาสู้มือเลยไหม อ่า แต่ว่ามาวันนี้สุดยอดเลยกำลังใจนะครับสามทุ่มกว่าเต็มสังกะสีอาญะแล้ว สิบสองวันในรอบนี้เต็มสังกะสีอาญะทุกมือเลย ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงบริษัทเป็นทั้งด้านออนไลน์นำ นะครับประทับใจหลายมีอีกรอบหนึ่งก่อนเปิดก่อนปิดฤดูกาลครับยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพี่น้องโปรดติดตามครับว่าแสดงอยู่ใสเนาะผู้ใดติดตามทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับ คนโสดอยู่ที่ไหนครับคนโสดครับ คนบ่มีผัวเนี่ย คนอยากได้ผัวเพิ่มเนี่ย ห้องแห้งๆห้องดังๆก็สิเป็นผัวเขาเนี่ยแหละเนาะ ลงมาเมียเขา ขันเบากะยานเขาได้ยิน อย่าไปอย่าไป เฮ้เฮ้ บ่มีผัวครับส่งเสียงเลยบ่มีผัว ฮิฮิฮิ ลงหาฮักงามเงาถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจฮักจนเมามัวที่ดาวทอนตัวคือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวแล้วว่ามุมใดก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแก่นกันส่งสายตามา อยากเข้าไปหาญาติคนเขาด่าว่าเฮามันสวยญาติถือลูกมือของผู้เป็นผัวบ่อยากเห็นเสือคือที่เอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บคำเอาไว้ภายในกฎหมายว่าออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่มีดอกนะ อัลลอฮ์มาเนี่ย ขัดเบา จะต้องเกิน ก่อนความเหงา บัดยามชิดหา คิดไว้ในใจ งามเป็นกับผัวอย่าเข้าไปปลอบได้แต่คิด ซื่อๆบอกบอกกล้าเสียงอยากปีนต้นงิ้ว ว่าชู้ที่ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกลางตาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาอยากแต่อาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเก่าเห็ดสาน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอาย บอกเลยเบายินดีครับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว อย่าเอื้อนายว่าสู้อายบ่หัวน้องมีผัว อย่าไป หลงมักเมียเขา ขันเบากะยานก็ได้ยิน จำต้องเกินกินก่อนเขาบัดยามชิดหา คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆบอกกล้าเสียยานปีนต้นเงี้ยว ว่าชู้ที่จะหากวันใด รู้ว่าเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาจากกันอาสาเบิ่งแงงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสาน้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีครับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว แม่ห้างอายก็เสียวเด้อแม่ห้างแม่ห้าง เฮ้เฮ้ อย่าไปอย่าไป ฮิฮิฮิ ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างที่จักเต็มตาดนนั้นนะอายุเอาไว้เลยเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมที่ครอบครองปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไง
จากนั้นละจากกินใจบอกไหนละก็รู้ว่ามันพึ่งไปของหลายแหลกลานดาวไฟละพันทั่วพันลายเย่แม่ห้างมหาเสน่ห์ที่โกสาวนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้ากว่าสาวนักเรียนพอ
เฮ้เฮ้เอ้า โอ้ดอไอคือต่อจากกันสาวแม่ห่างเออคนงามกับแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมาชอบมาดานั่นเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแปวเคยกวนก็พอว่าเป็นตาขาตาขาห่างใจไปก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห่างคนไทยสับอายใจมาเพียงมาไกลได้พูดได้คุยเออว้าวสีสวยทั้งชุกพันตูกูเลยเนาะเนื้อเย็นพี่เป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์สูงมากพอต่อปีนี้เนาะก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่ที่แสนนิยม
จากแลอยากรุ่นอยากลองอยากจองผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตะกบเป็นหนึ่งในละฮัสแล้วแก้วตาถึงมีรายที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย
คำเอ่ยโอวาสาวแม่ห้างนางมีดาบมีดีอีลีเดอร์สมประการนางมีคือสิ่งที่พี่ต้องการมอบให้ทุกจอทุกจอทุกจอจอจอลำโพงข้างซ้ายว่าไงจ้าลำโพงข้างซ้าย ได้มาพบแม่ห้างชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา ตาบานได้มาพบ คนงามคนงามสาวแหล่เสียงเสียงเสียง
ยืดใสยืดใส
เคยถูกเจาะโดนไงมาไล่คนก็ตามสางมันบ่พังจากสางมันบ่ห่างจักกะทอได้น้องพี่ อย่าพวกชีวี กับแม่ห้างแล้ว อย่าไป เฮ้ จากแลยังอยากลองอยากจองคุณสร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตะกบเป็นหนึ่งในลาฮาศิลแก้วตาถึงมีรอยที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบอกมีบอกมีปัญหา
แม่ห้างแม่ห้างเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีอีลีเดอร์สมประการนางมีสิ่งที่พี่ต้องการพอไม่ถูกจอถูกจอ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 โดนไงมาไล่คนจะตามสากมันบอกพังจากสากมันบอกห่างจักกะทอได้น้องที อย่าห่วงชีวี กับแม่ห้าง แล้ว สวดสวดครับ
ปาด เพลงเก่าเพลงหลังพี่น้องเอ้ยเพลงซุ่มนี่ จะว่าจะว่าขึ้นฮอดจากของเก่าเพิ่นผู้เพิ่นร้อง
เอายายแหลมมานะมูอยู่ที่บ้านไปน้ำข้น
ลูกแพ้ลูกฝ่าย
บ้านไปน้ำข้นบังไฟเบิดแล้วแม่
เอากับเมียพูดแล้วเนาะ
โอ้
อันบอสโจ
ครับ
ฟังเพลงซุ่มนี่นะขึ้นฮอดอันลูก ลูกแม่ลูกไผ่
แม่ก็ลูกไฟก่อน
โอ้ลูกไหมลูกแพ้
ปล่อยไฟกับมามาแล้วปล่อยไฟมาแล้ว
โอ้
เออ
สมพ่อเนาะ
เออ
มันเกี่ยวเนี่ยงกันเนาะ
แมน
มาตัวมาอีหลีตัว
จากน้อยก็ขึ้นห้านกำลังเขียนคิวได้ครั้งเดียวอยู่
ไป
ขอบคุณอ่อนซ้อนอีสานครับอ่อนซ้อนอีสาน ทั่วกทมสอง สองรถบัสไงพี่น้องครับไปปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันเสาร์ที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อปิดฤดูกาลอยู่บ้านแพงกุสมสารคามครับวันนั้นเป็นงานใหญ่มากมากครับรถบัสและรถทัวร์บ่ต่ำก็หาหกเจ็ดคันแล้วก็รถตู้นะครับบ่ต่ำก็สองสามร้อยคันแล้วก็รถส่วนตัวพี่น้องถือว่าไปเก็บภาพความทรงจำน้ำกันกับฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าต้องการแดนเซอร์หนึ่งร้อยยี่สิบคนมาสั่งงานครับ บนเวทีผู้ใดมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานครับมาสมัครล้างห้านได้เลยเป็นพวงงามเด้อ
มาพี่น้องมาผู้ใดอยากเป็นผู้ใดอยากเป็นแดนเซอร์มามามาทุกข์น้ำกัน
ไปสมัครล้างห้านได้เลย ครับ หน่วยถูกจะได้ขาแรงมือละห้าร้อยยังต่ำหมดเนาะ
ว่า
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแดดก็บ่ได้ฝน
ผลงานฤดูกาลนี้
ฝนก็บ่ได้ย่าน
ประคับประคองให้จบฤดูกาลนะครับเหลือสิบห้าที่นั่งนอนซ้อนอีสานเนาะติดต่อผู้ละผู้ยกป้ายได้เลยเหลืออีกสิบห้าที่นั่ง โอ้ยงามปานนี้ก็สุดยอดแล้วเลยเลยนี่ เออ โอ้ยงามปานนี้ก็เป็นแม่ลำเพื่อนหมดแล้วว่าให้เป็นเราแดนเซอร์เนาะ
ไหน ได้ล่ะ
ฮะ
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อนางฟังอยู่หันเด้เดี๋ยวนี้
โอเต
ว่าตัวพิษตามขนาด
บ่ได้บอกกับบ่ได้หัว บ่ได้ผัวกับเหี่ยวฝืดเนาะ ผู้ใดติดตามทาง Facebook ทาง YouTube สาวน้อยเพชรแพงนะครับ นางเอกไม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงซื้อหยังครับ เอาคือบอกคอยจะซื้อหยังก่อน โอ้แสดงว่า เอฟ ซี ตัวกิ่งอยู่ส่งให้บนเวทีครับพบกับอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง